เป็นไรพี่เขาบอกเป็นหวัดคัดจมูก
อาการรถ
เอ้า
ควันเยอะครับ
โอเค
เบิ้ลแล้วไม่ตัดครับ
มันไม่ตัดควันเยอะ มีอะไรอีกไหมมีตังค์ไหม
มี
ถ้าไม่มีไม่จูนเลยนะเนี่ย
วนรถกลับเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำให้เบิ้ลไม่ตัดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เพิ่มควันไปหน่อย
เพื่อนบอกศรัทธาที่ไหนไปที่นั่นแหละครับเขาบอก
แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่แรก อ๋อเพิ่งสัตว์ ทำไมเจ๋งก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะถ้าไม่นับเพชรพันก็ไม่เคยโดนใครแดกเลย
เย็ดเย่ แรงเหรอ
จอด
สวยนะ
อ๋อ ตรงล่างพอดี
โทรบอกสร้างพ้นเลยโทรบอกเราเลยให้เราเอาไปเยียเลย
เขารู้ได้ไงพ่อกูชื่อคน
เป็นพี่น้องกันมึงต้องรู้จักรักกันนะเว้ยรู้เปล่า ดีมาก เฮียเพิ่งบอกเมื่อกี้ ไอ้สัตว์ เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าต้องรักกัน ไอ้สัตว์ให้คุยกันเฉย
เป็นไรพี่
ครับ
เป็นไร เขาบอกเป็นหวัดคัดจมูก
อาการรถ
เอ้า
ควันเยอะครับ
โอเค ควันเยอะอะไรอีก
มัน ไม่ตัดครับเบิ้ลแล้วไม่ตัดครับ
มันไม่ตัดควันเยอะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
มีตังค์ไหม
มี
ถ้าไม่มีไม่จูนเลยนะเนี่ย
วนรถกลับเลยนะ
หยอกหยอก รถมีอะไรบ้างนะ
มีแผ่นเทอร์โบครับหัวฉีดครับ
เทอร์โบอะไร
เทอร์โบ 3,000 ฝากซีซี แล้วก็หัวฉีด947ครับ
คลัตช์อะ
คาร์ดผสมครับ
บูทเท่าไหร่
พุทธ38ครับ
ทำไมไม่40ไปเลย
ไม่ถึงครับ
ควันถั่วพี่
ควันท่วม
มันไม่ตัด
เบิ้ลไม่ตัด
โอ้จุ๋ง
นี่โหเจ๋ง
เหมือนว่างอ่ะ
เออเหมือนว่าอะไรของพี่เนี่ย
ซุปเปอร์สตอม
ถูกแล้ว ไม่ได้เหมือนนะ
เอาไอ้เหี้ยแม่งไม่โทรมาเลย ว่าเมื่อกี้มันอาจจะโดนรถชนก็ได้ คุยกับเขาอยู่อ่ะฮัลโหลช่างวงครับตุบ
ใช่
ดับไปเลย
เกินไป
แต่คิดในแง่ร้ายไง ถ้าคิดในแง่แบบไอ้นี่นะ
ใช่ อ่า
ฮัลโหลช่างอ้วนเหี้ยเบียร์มาเบียร์มา กดวางไอ้ฉันถามเสร็จใช่ช่างอ้วนครับครับ แม่งวางเลย
อีกแง่หนึ่งตังค์เขาอาจจะหมด
สมัยนี้ยังมีคนเติมเงินอีกเหรอวะโทรศัพท์
ไม่รู้
พี่เติมเงินหรือรายเดือน
รายเดือนครับ
เห็นป่ะ
เออวะนะ
ไอ้ถ้าเติมเงินมานี่ฮาเลย เบิ้ลไม่ตัดสับไม่ระเบิดควันเยอะ ก็เดี๋ยวเราจะทำให้เบิ้ลไม่ตัดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เพิ่มควันไปหน่อย
ไม่ให้พี่เขามาทำไมอ่ะ
ให้เขาจูนแก้อย่างอันนี้ หรือว่าขี้เกียจไปแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ
ที่เก่าพี่ให้เขาจุนแก้มายัง
ไม่ ให้ไปไม่ให้แก้ครับ
อ้าวทำไมพี่
เขาพูดยังไงไม่รู้
พี่เขาบอกจูนเสร็จกูให้คุยไปทีนึงไม่กล้ากลับเข้าไปเลย
เพื่อนบอกศรัทธาที่ไหนไปที่นั่นแหละครับเขาบอก
แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่แรก อ๋อเพิ่งสัตว์
ทำไมไม่มาแต่ที่แรกคือยังไม่เคยแต่งรถนะครับ
อ๋อ
เพิ่งลองทำคันนี้คันแรกครับ
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ มันดูเอ็นยังไงไม่รู้นะ
เออ
นี่รถตัวสูงใช่ป่ะ
ตัวสูงไหมพี่
ก็สูงครับ
โหลดสตี้เลยนะ
เออ
แต่เมื่อกี้เหมือนควันจะ กำลังดีป่ะ
ใช่กำลังนี้มีแค่ตอนสับ
ลองดู
โอ้สวยอย่างเงี้ย
น้อยไป
บางๆเลยอะ แต่ท้ายไม่มี
บู38นี่เกียร์ไหนพี่
เกียร์ไหนพี่38อ่ะ
ไม่แน่ใจเลยครับ
แล้ว
ตอนพี่ซัดอะตอนได้ดู
น่าจะ เกียร์3นี่แหละครับ
กลับรถ บู38รถมันก็วิ่งดีอยู่ไหมดีอยู่ไหม
ครับ
ไม่ได้ remap มาแน่นะกลับรถ
กล่องไม่ได้ remap ครับ
ซัดแถวนู้นดีกว่านะเนี่ยเขาเนี่ย
อืม เฮ้ยแม่งเอาอ่ะ
ถามนี้เคยโดนสแมัชแดกเปล่า ก็แม้เจ๋งก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะถ้าไม่นับเพชรพันก็ไม่เคยโดนใครแดกเลย
เย็ดเย่ แรงเหรอ
จอด
แต่แม้จอด
ไป เนี่ย เพิ่มอีกป่ะ
ได้ได้เพิ่มได้อีกอ่ะ
เอาครับครับ
นี่มันแห้ง
ควันแทบไม่มี
แต่เดือนนี้
วิ่งดีกว่าเดิมไหมหรือ drop ลง
ดีครับ
ดีเหรอ
ครับ
ก็ของเดิม boost มันเยอะกว่านี้นะนี่ boost น้อยกว่าเดิม หรือว่าของเดิมมัน boost เยอะแต่วิ่งไม่ได้
น่าจะใช่ครับ
หรือว่าพี่ต้องสั่ง
ตอนที่ทำโบเสร็จใหม่ๆอ่ะเอาประธานเกียร์เอาไปซัดดูมันแกบอกขึ้น38แล้วก็ เกียร์4แล้วคลัตช์มันลื่นนะครับ
อ้าว
อ๋อ
ผมก็เลยมายกคลัตช์ใหม่
แต่พี่ขับเองไม่เคยขับถึงใช่ไหม
อ๋อตอน
ยังครับยัง
อ๋อ
แล้วปกติดู boost เป็นไหม
ดูหมดแล้วครับ
พี่ลองหันไปดูควันว่าบางไหม ควันน้อยกว่าเดิมไหม
ครับ
น้อยกว่าเดิมเยอะไหม
น้อยเยอะเลยครับ
เออ รถก็วิ่งดีนะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
แรงแรงเลยอะ
ไส้กูจะขาดแล้ว
<laughs> พี่เขาบอก ABS ไม่มีนะรถเขาอะ
มีควันบ้างไหมเนี่ย
บางๆกำลังสวยนะ
ลดลงหน่อยหนึ่งเป็นโหมดหนึ่งแล้วกัน เก็บของรถผมวิ่งแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่แรงกว่านี้
นี่ คำพูดมาเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวช้าหน่อย ช้าเลยช้าเลย จัดโหมดของให้เขาก่อน ใครขับรถพี่ไปลองนะ
ใครขับรถพี่ไปลอง
ประธานกลุ่มครับ
อ๋อ
วันที่ใส่โบครับที่ทำโบ
กลุ่มอะไรพี่
กลุ่มคนรักอีซูครับ
อ๋อแล้วเรารักไหม
ไอ้เหี้ยนี่กลัวส้นตีน
<laughs>
เดี๋ยวก็โดนตีนหรอกครับท่านผู้ชม
มา ก็ประธานในกลุ่มแหละครับเขาแนะนำมา
แล้วเมียกับรถนี่พี่รักใครมากกว่า
นั่นแน่
นะ
อ่าฮะ
มึงถามอย่างนี้ก็ต้องรักรถสิครับ
<laughs> ถ้าตอบแบบกลัวเมียหน่อยก็รัก
มันต้องอยู่ต่อหน้าเมียถึงจะรักเมีย
รัก รักเมีย
อย่าถามมา
ที่ชอบให้แต่งรถ
เฮ้ย
<laughs> สวยนะ
ตรงล่างพอดี
ได้อยู่นะ ไม่ต้องวนแล้วใช่ไหม
แต่ควันน้อยนะ
อืมวนอีกแล้ว
จูนยังไงมาควันเยอะวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงเข้าร้านเลยกูไม่รู้จะจูนอะไรแล้วเนี่ย
โทรบอกสร้างคนเลยโทรบอกเราเลยให้เราเอาไปเยอะเลย
เขารู้ได้ไงพ่อกูชื่อคน
พวกกันแน่นอน
ไม่แต่กูงงว่า
เดี๋ยวกันสองคนหนึ่ง
เขาจูนยังไง
ครับครับ
นั่นเลย
เดี๋ยวโทรบอกเราเลย
รับทราบ
ครับครับ
ครับ
พี่รู้จักพ่อพี่อ้วนด้วยเหรอ
ไม่หายเฮียไม่เจอ
ควันเยอะเลยพี่ไอของเก่าเนี่ย
มันเยอะครับ
จูนยังไงควันเยอะ
ไม่กล้าขับเลยอ่ะกลัวโดนร้องเรียน
ขี่ธรรมดาก็เยอะเหรอ
ใช่ครับ
อะไรวะ
หรือพี่เขาใช้เกียร์สูงรอบต่ำ
ไหนลอง
ไม่ออกนะ
ออกนิดเดียวถ้ากดโอ้ยมันต้องขับประเภทไหนวะเนี่ยถ้ากดอย่างเมื่อกี้
หรือพี่ใช้คันเร่งเยอะพี่เหยียบคันเร่งเยอะเปล่า
ก็ขับปกตินะผมว่ามัน
พี่ไม่ได้กดคันเร่งจมใช่ไหม
ไม่
คันเร่งใช้น้อยๆรถพี่โบอ่ะใช้เยอะไม่วิ่ง
ใช่
รู้ใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าขับออกไปแล้วควันเยอะโทรมาบอกผมนะ
ครับ
เพราะว่า ผมขับกันอะไม่มีควันถ้าพี่ขับมีควันอะผมต้องขับเหมือนต้องสอนวิธีการขับใหม่
น่าให้พี่เขาลองขับนะ
ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้บูทไปแล้ว
35 36เอง
ใช่ ของพี่38ใช่ป่ะ
ของพี่52เก่ง
<laughs> บูท
ไม่แต่ว่า boost เยอะเนี่ยมันมี2กรณี boost เยอะแล้วแรงกับ boost เยอะแล้วไม่แรง ถ้าจูนควันเยอะเกินแล้วควันแบบควันท่วมอ่ะแรงดันมันจะร่วง boost มันก็จะเยอะ แต่ว่าวิ่งไม่ดี แต่เนี้ย boost จะพอดีพอดี
อย่าลืมกล้อง
อ๋อไอ้เหี้ยลืมไปเลยนะเนี่ย ได้อยู่นะ อะไรวะเนี่ย
ใส่ไฟมา
ห้องเครื่องสวยกว่ารถเจ๋งอีก เอาปิดไปเปิดเขาไหมอ่ะ
เอามาถ่ายกันดิ
อ๋อ